คลิปหลุดคลิปหลุดคลิปลุงโอ้ยยุ่งยุ่งจังเลย แล้วไหนบอกว่า คลิป เอ ไอ ไง ทำไมเที่ยวไล่ฟ้องก็ไปทั่วนะ นี่คลิปหลุดเนี่ยนะ เด็กพลังประชารัฐออกมา เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ทำจาก เอ ไอ แล้วก็ไล่ฟ้องทำไมแกไม่ เอาหลักฐานมาเอ้ยนี่มันไม่ใช่ของลุงจริงๆเอามาบอกชาวโลกชาวประชา ให้เขาสบายใจมั่นใจไปเลยว่ามันไม่ใช่ของจริงนี่แกดันไปฟ้องเขาอีกเขาก็ยิ่งเชื่อดิว่ามันจริง มอมเมาไหมมอมเมาไหมมอมเมาไหมหวยเกษียณมอมเมาไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มั้งเพราะที่เราซื้อทุกครั้งทุกครั้งห้าสิบบาทห้าสิบบาทออมไว้จนเราแก่อายุหกสิบปีได้คืนหมดเลยนะทุกบาททุกสตางค์เดือนไหนที่ถูกงวดไหนที่ถูกก็ยังได้คืนเงินต้นห้าสิบบาทนี้ด้วยนะตอนหกสิบไม่มอมเมามั้งหวยเกษียณเนี่ยนะมันซื้อได้ทีละห้าสิบบาทนะทั้งเดือนเนี่ยซื้อได้ไม่เกิน สามพัน นะแล้วก็ในแต่ละงวดทุกๆวันศุกร์เนี่ยออกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งล้านเลยนะแล้วรางวัลที่สองคนละ หนึ่งพัน บาทห้าสิบรางวัลมั้งอืมแต่ว่าที่สำคัญไอ้ห้าสิบบาทที่เราซื้อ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 เนี่ยมันจะเก็บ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 จนเราอายุหกสิบก็ได้คืนทั้งหมดเลยนะอืม กระตุ้นออมฝนตกทั่วฟ้าอยู่นะ แต่ดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะทั่วเปล่า ขอให้ทั่วนะสุดยอดที่ปรึกษานายกตั้งมาสดๆร้อนๆอายุเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วสามร้อยสี่สิบหกปี โอ้ย ไม่มีคนรุ่นใหม่เลยนะท่านนะท่านนายกหรือว่าพ่อให้มาเลือกเองไหมครับ ส้มส้มส้มโอ้ยเจ็บปวดหัวใจเจ็บกระดองใจเป็นแชมป์เก่าแท้ๆแต่แพ้ที่พิษณุโลกเจ็บใจ <laughs> โดนลุม ก็น่าห่วงอยู่นะพี่ส้มเรานะพรรคส้มเนี่ยถ้าเกิดว่าปีเจ็ดสิบท่านทักษิณก็สามารถที่จะใช้โมเดลพิษณุโลก รวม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 กันแล้วก็ลุมแบบนี้แบบที่พิษณุโลก แพ้ได้ เยอะเลยนะน่ากลัว โอ้ยการบ้านข้อใหญ่เลยสำหรับพรรคส้มที่แพ้ที่พิษณุโลกเพราะถ้าหากว่าเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนายใหญ่ใช้โมเดลพิษณุโลกนี้นะรวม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 ไม่ เอาเสียงคนอื่นมาไว้กับตัวเองให้ได้ให้หมดนี่โอ้โหแข่งกันสองพรรคที่ไหนรับรองเลยว่า หยดติ๋งเลือดหยดติ๋งโอ้น่ากลัว จากโมเดลราชลี ถูกตอกย้ำด้วยโมเดลพิษณุโลกโอ้ ยักไหลและไปยากนะพรรคส้มนะ การแถลงนโยบายนายกกล่าวอย่างหนักแน่นว่าได้ไปถามประชาชนมาแล้วประชาชนบอกว่า อยากให้ปราบปรามยาเสพติดก่อนมากกว่าอยากได้เงินดิจิตอลอีกฮะจริงเหรอท่านไปถามใครมา จริงไหมจริงไหมท่านเชื่อเหรอ นายกอิงเซ็นแต่งตั้งห้าบิ๊กเนมวัยเก่ามากความสามารถเป็นที่ปรึกษาแต่เอ๊ะลืมใครไปไหมขาดใครไปหรือเปล่าผู้ครอบครองผู้ครอบครองใกล้ชิดอ่าหรือว่าหรือว่าปรึกษากันทุกวันอยู่แล้วอยู่บ้านเดียวกันไม่ต้องตั้ง หวยเกษียณนี่นะคุณลุ้นได้สองแบบนะแบบที่หนึ่งก็คือซื้อมาปั๊บก็ขูดเลยขูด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 ช่องที่หนึ่งลุ้นรางวัลที่หนึ่งขูดช่องที่สองลุ้นรางวัลที่สองแล้วก็คอยดูว่าวันศุกร์ออกตรงกับเราไหมหรือวิธีที่สองคุณซื้อมาปั๊บคุณก็ยังไม่ขูดเออรอวันศุกร์เขาออกมาปุ๊บเอ้ยเรียบร้อยเอาของเรามาขูดดูสิตรงไหมขูดอันที่สองดูไหมตรงไหมเออลุ้นแบบนี้ก็มันไปอีกแบบนึงแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สอง หนึ่งพันบาทแต่มันมีหลายรางวัลโอ้ยลุ้นกันมันขูดแบบไหนก็ได้เอาเถอะแล้วแต่ใจ หวยเกษียณซื้อทีละห้าสิบบาท ซื้อได้เดือนหนึ่งเนี่ยสามพันซื้อไปเลย ออกทุกวันศุกร์ ตรวจเลยรางวัลที่หนึ่งหนึ่งล้านรางวัลที่สองหนึ่งพันแต่มีหลายรางวัล มีโอกาสถูกซื้อสะสมตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงอายุหกสิบได้คืนทั้งหมด หวยเกษียณเนี่ยมันไม่ได้เป็นกระดาษมาให้เราเหมือนกับลอตเตอรี่นะแต่ว่ามันจะต้องไปซื้อมาจากแอปของรัฐบาลเขาแล้วก็เขาจะมีจุดจุดจุดมาให้เราเนี่ยสี่จุดโดยที่เราต้องสนใจนะจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองจุดที่หนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราขูดขูดขูดดูชื่อ จังหวัดแล้วก็สีจุดที่สองเขาจะให้เราขูดดูชื่ออำเภอแล้วก็สีถ้าหากว่าวันศุกร์เขาออกมาปั๊บมันตรงกับ ไอ้จุดที่หนึ่งของเราคือจังหวัดแล้วก็สีตรงเป๊ะ อำเภอแล้วก็สีในจุดที่สองตรงเป๊ะอันนี้เราได้รางวัลที่หนึ่งได้หนึ่งล้านเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอันที่หนึ่งมันไม่ตรงแล้วไม่เป็นไรความหวังยังมีอันที่สองชื่ออำเภอแล้วก็สีตรงเป๊ะอันนี้ถูกรางวัลที่สองได้หนึ่งพันส่วนจุดที่สามที่สี่ยังไม่ต้องสนใจมันเอาแค่นี้ก่อน